ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับเป็นเอครับหรือ อาร์ ที วี นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Killing Floor นะครับ เป็น part ว่างๆครับ อันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ ขอเสียงนะครับ
โอเคครับอยู่ผมมาซิโร่นะฮะ โอเค ก็ ready เลยก็
เสียง
ready
โอเค เสียงเหมือนเพิ่งตื่นนอนกันมา
ใช่ครับก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆหรือเปล่าหรือจะเก้าโมงแล้ว
<laughs> โอเค อันนี้ก็เขาเรียกว่าไม่ใช่ first player นะครับ เป็นการเล่นครั้งที่สองนะครับ <laughs> เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังงงๆกับเกมอยู่เลยอ่ะ
โอเค
โอ้แหลก โอเคครับนิดนึงครับเมื่อกี้
แม่งเอ๋ยสี่ wave เอง
ถามจริงว่ามัน มันให้เราทำอะไรครับ
ยิงเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อสบายมาก
ยิง creep อะ
ยิงคลิป
มันตายแล้ว เค part ว่างๆก็คงประมาณนี้ครับ ผมว่า
พาต้องเออพาต้องว่างก็
เน้นประหยัดไม่เน้นหรูเน้น
โอ้โอ้ย
โอเค
เฮ้ยมันแหลกๆวะครับ ต้องปรับแล้วมั้งเอ้ยเชี่ยประตู
ใช่คุณปรับเป็นไอ้นี่ high ไปเลยใช่ปะ
ก็ฝั่งนี้ไปปรับเป็นไฮไว้ครับ
อืมผมเป็น very high เลย ลื่นเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอยาอืมอืม skill เลย
ต่อไปต้องใช้มีดกับผมแล้วมั้งอย่างนี้
เปลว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันแค่สี่ wave เองวะ
ฟรีเวฟ ไม่แสดงว่าแบบว่าฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอืมอืมแหกตัวเลยแหกตัว
แม่ง โอ้โหผมว่าเสียงมันดังไปขอเวลาสักครู่นะ setting ในเกมได้ป่ะครับ
ได้ครับตอนนี้ได้ผมไอ้นี่ให้
นะ
คุณคุณกัน
เอฟเฟกต์ไว้ลูกมันดังเกินไปนะครับ
เฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอเคเอาเลยเลย โอเคครับ น่าจะใช้ได้แล้วแหละ โอเคเสียงไม่ดังเกินไปแล้วครับ
ข้าวสาลีนี่ว่ะ
เออเราทำไมต้องตามไอ้แดงๆนี่คืออะไรครับ
ก็คือ shop ครับแบบ
ใคร ใครมาไหลแถวนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่น้อง hard cannon ปืนนี้
อ๋ออันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเสียงผมมันดังเกินไปเลยหรือเปล่านะ <laughs> หลายรอบแล้วด้วยกันเดี๋ยวนะ
ใช่ ผมว่าเสียงผมดังนะเพราะว่าไอ้นี่ มันยังไงยังไงไม่รู้
อ๋อเราซื้อมายังว่า shotgun อ๋อซื้อมาแล้วนะครับ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้
นี่นี่ cast นี่ลงเลยไหม
ลงเลยครับ
โอ้นี่แค่สี่ wave นี่คงจะสั้นๆนะผมว่า
อ่าครับสี่เว็บก็สั้นๆนะครับเพราะว่า
ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นวะ
ตัวใคร
โหตัวเป็นเหล็ก
ตัวไปเลย <laughs> เฮ้ย ผมไม่ได้ตรงนั้น
นี่รับมีดแป๊บนึง
อ๋อ รับมีด
ใช่
<laughs> ปักแป๊บหนึ่งมีดดังป้อง
แปงปองแตงปองแตงปองแปง
ป้องแป้งเออเราต้องมานั่ง
ปอง
โอ้ยเสียงอะไรวะ
แตงปองแตงโอเคแล้ว
เอ้าผมยังไม่ได้ยิง shotgun ไปเลย มันออกมาได้ไงวะลูกนึง เฮ้ย มาแล้ว โอ้ ระดับ
reload ก่อน
เอ้าเขาปิดประตูเขาจะปิดประตูป่ะครับ
มันไม่ได้ ปิดสิครับ
เอ้าเขาปิดประตูทำไมอ่ะ
ก็กลัวพวกซอมบี้เข้ามาครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้สอง ไอ้สอง
อ้าวตายแล้ว
อ่ะ มึงกากจังวะ
ยังไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ทันได้ลงได้เลงอะไรเลย
อยู่ไหนกันวะ แล้วไม่มีเสียง เฮ้ยวัว กินวัวแป๊บ
ไม่เคยโอ้ยแหลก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 
กิน กินวัวแป๊บ
โอเคครับ ก็ถ้ามีกระตุกหรือว่าแหลกอะไรนิดหน่อยนี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ไปเอาเข้าหน้าไปเบย
เฮ้ยปิโร่
ว่าไงครับ
ทำไมผมแหลกๆวะครับ
โอ้ เป็นไร เอ้ย อืม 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 อืม
โอ้เพิ่งมาหายแหลกตอนนี้
อืมเดี๋ยว
มันจะ
เดี๋ยว
ทันไหมเนี่ย จะ
ใจเย็น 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 ไหนวะ
อืม
อ้า เดี๋ยว
ลูกซองครับ ผมไม่ลงไม่เล็งแม่งแล้ว
ไปเอาไปเอาไปเอากรีดเหรอกรีดเหรอกรีดเหรอกรีดกรีดกรีดเดี๋ยว reload
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกด E ได้อะเออ นี่ ดูดีมีออร่า
แล้วขังไว้เงี้ย
<laughs>
เดี๋ยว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 ว่าไงครับเพ่อืม
แม่งมีผีหายตัวมาข้างในว่ะ
แบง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 
โอ้ย อย่างนี้ก็ดูดีนะครับ
แบงแบง แบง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 
อืม
โอ้ยผมคิวห้าสิบแล้ว
โธ่คุณอย่ามาพูด ผมคิวเท่าไหร่แล้ว โอ้ มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ คุณอย่ามาพูด
ไปดีกว่า
ผมคิวเท่าไหร่แล้ว ผมให้คุณดูเลย
ช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง
ผมคิวไปยี่สิบแล้วครับ แอสซิสสอง
อือ
ผมเลือกหน่วย support นะครับ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าอะไรดีวะ เพราะว่าเราเป็นตัว sup นะครับ เออ เราไม่เกี่ยวอะไรนะครับ ก็แต่ฟิ
โอ้ยไม่ช็อปมันเดินไกลจังวะ
ฟิโลครับ เอ้ย ซีโร่
เงอะ
เราไม่แล้วทำไมทำไมที่นี่อะครับ ผมอยากรู้จังเลย
กว้างระบบไปแล้ว
<laughs> ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าระเบิดนี้มันจะมีค่าในอนาคตเหรอครับ
ไม่มีครับ ไม่เคยใช้เลยตั้งแต่อันนี้มา
อืม
โอเคเรามาซื้อเกาะซื้ออะไรกันก่อน
โอเค ผมก็ขอมา setting ภาพก่อนนะครับ แม่งแหลกๆไงไม่รู้
อือปืนนี้แหละที่ต้องการที่ต้องการ ประมาณสิบนาทีได้ครับ เราเล่นกันนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
ผมไฮเตอร์เลยครับ เอาแบบ เฮ้ยไม่ต้องหรอก
นี่ผมไม่เดินแล้วนะ ผมจะชิปยิงแล้วเนี่ย
เออช่างมันแล้วกันครับ จะ
แล้วเราจะเข้าไปในนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอเคไม่มีอะไรให้ซื้อเลยครับ ก็ reload เอากระสุนไว้แล้วก็ไปนะครับ
โอ้โห
เอา
ไหนหมดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ คุณมีเกาะได้ไงเนี่ย
อ๋อก็ผมซื้อนะครับ
<laughs> โอ้โหมาเลยดีกว่ามันแหลกๆนะครับตอนนี้ครับตอนเริ่มนะครับผมเข้าใจแล้วนี่ไง โอ้โห มีการแจกจ่าย
จ้า
มาเลยโอ้โอ้โอ้
สักครู่สักครู่ หลังชนกันนะหลังชนกัน
หลังชนกันต้องสู้หลังชนฝาใช่ไหมครับ
หลังชนหลังชนหลังดิ
ทำไมฝั่งคุณมาเยอะจังวะ
อืมอืม เดี๋ยว reload reload อุ้ย โอ้ยทำไม ทำไม อือหือเข้าหัว
โอ้โห โอ้ยชิวๆ
อืมเข้าหัวเลย
ฝั่งคุณมากี่คนผมมาผมมานับคนได้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหหายตัวมายังไง มีสองตัว
เลื่อยเหรอโอ้ยเลื่อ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 ย
โอ้
โอ้แม่งฟะดุง
อือหือเดี๋ยว
ขอวนแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิงสมองไหลอ่ะ
เกมนี้ก็มีเนื้อหาสิบห้าบวกแล้วกัน ข้างหลังฟิโล
โอเคโอเค
ลองหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เองอืมกาดกาด
โอ้ยไม่กระสุนมันหมดง่ายจังวะโอ้
วางระเบิดวางระเบิด เป็นไงบ้างฉันน้องเอ๋ย
ไม่โอ้โหโดนด้วยเว้ยเฮ้ย มาเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 คุมหลังให้ มันหลังจะไม่มีนะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เย็ดเด้อะไรยิงมาวะน่ะ
หลังไม่มีหลังไม่มี
คุณตัวอะไรไม่รู้ยิงปืนได้ด้วยวะ
ใช่ อืออืออือ ไปดิสู้มันดิ
เออมันต้องโอ้ลูกซองมันฝ่าย support นะเว้ย อืมโอ้โห
บินบินอ่ะ
อะไรมา
อืมอืม
เออ
อืมอืม
หมดแล้วกระสุนแป๊บ เออ
แย่งซีนใช่ไหม
ผมมันแย่งซีนพระเอกอ่ะ
ไม่ดี
อันนี้ใครสนใจ
ใจเลย
อันนี้ถ้าใครสนใจเล่นนะครับตอนนี้อยู่ที่ราคากี่บาทอะฟิโล
ไม่เอาประมาณ สองห้าสิบทูครับ
ก็ อ่าคงไม่เกิน
โอ
ไม่เกินนี้หรอกครับนะ
นประมาณ อืม
คงไม่เกินถึงห้าร้อยครับเตรียมสักสามร้อยก็น่าจะซื้อได้นะ
อืมสามร้อยซื้อได้แล้วครับ
อ่า
งบต้องแบบสามร้อยนะเออได้เลยแน่นอนครับ
อืม <laughs> ใช่
ก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยดู
ครับแล้วก็สามารถไปที่ร้านอะไรได้บ้างครับ
ร้านอ่ามีร้านอะไรบ้างวะ
ก็
แล้วถ้าเกิดผู้สนับสนุนผมก็คือซองไอ้นิงช็อปนะครับก็ไปสามารถซื้อกันได้นะครับ
ร้าน อ่า ส่วนผมนะครับก็ไปซื้อ Steam ครับไม่มีเว้ย
เออใช่ครับเป็นร้านฝากขายเอ้ยร้านฝากซื้อเกม
ฮะ เอ้า
Steam เออ
อ๋อราคาสบายกระเป๋า
สบายมากครับ
<laughs> สบาย
มีแจกเกมแล้วแจกแบบแถวยาวๆเลย Killing Floor พวกพวกแพ็กปืนทองอะไรเงี้ยเออต้องมี
ผมอยากรู้แม่ง บางครั้งมันสบายยังไงวะครับ
ก็ก็เกมได้ส่งเร็วมากครับ
ผมแม่งต้องออกไป เออต้องแบบออกออกไปส่งออกไปซื้ออะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดแบบ ใช่ครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
โอเคครับเฮ้ยกด กด คิว นะครับเพื่อเออเขาเรียกว่า
คิวครับ
อ่าฮิว เออนี่มีไฟฉายไงล่ะ
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย
นี่มีไฟฉาย
แล้วส่องหน้าผมทำไมส่องกบดีกว่า
ส่องกบ
ไปดูกบไปดูกบก่อน
ดูกบ โอ้มาแล้วเว้ยเฮ้ย
กบมีเท่าไหร่วะ
ผมว่ามันมาแล้วครับ
โอ้โหห้าสิบแปดตัว เอฟ ที่สี่โอเค
โอ้ จิ๊บจิ๊บ
งั้นคุณการไปแล้วผมวิ่งหนี
ฮะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเขาบอกว่า
โอ้ my god เสียงอะไร
โอ้ เย็ดเด้แดกทำไมตอนนี้เออ
ไม่ อืออือ โอ้ล็อกด้วยนะครับเพลง
โอ้โหเพลงแม่งหมา
เดี๋ยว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 กำลัง จัดการกำลังจัดการ
มึงจะทำไมล่ะ
อ๋อ เอ้ยจะกรีดทำไมแล้ว
อืม คุณครับ มีตัวหนึ่งมาหาผมอะครับหน้าตาหน้าตาหน้าตาแบบดีๆหน้าตาดีมากเลยครับตัวนี้
ว่าไงครับ เฮ้ยจะอื้อหือหลบทันหลบทันไม่แดก ไม่แดก
เฮ้ยทำไมวะ แหมพ่อแม่ฟังกรี๊ดเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแต่ไฟฉายนี่มันช่วยอะไรเราครับอยากรู้จังเลย
ก็เวลามืดๆไงครับสามารถส่องหาของ
ผมไม่เคยแม่ง ไม่เคยนะ
ปิ้ว
ไม่เคยที่จะใช้แม่งเลยอะ
ปิ้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าทำคอยอย่าทำคอยอืม
อืม แป๊บหนึ่งแม็กหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม มันมืดจังวะแล้วมันมาจากไหนกันเยอะกันแยะพ่อเพอไม่ไปเลี้ยงหาหรือไงมันมืดแล้วกลับบ้านนอนไป
คุณพูดอย่างนี้แล้วคุณจะกลับบ้านนอนเมื่อไหร่ครับ
หากว่าท้อถ้าหากว่าท้อไหม
จริงๆนะผมเล่นเกมนี้ผมไม่เคยจะแบบว่า
โคตร
ไม่กูไม่เคยเล้งอะแต่ว่าไป
โอ้ย ไปละ
พี่โลครับต้องเล็งถึงจะแม่นหรือว่าไม่เล็งดีครับ
ก็แล้วแต่ครับ
ผมไม่เคยเล็งเลยอะ
ไม่ไม่เล็งดีกว่าไม่เล็งมันจะสะดวกสบายกว่า
แต่ถ้าไกลๆก็ต้องเล็งซะหน่อยอุ้ยข้างหลัง
อืม กำลังหนีใครไม่แต่แว็กวะ เฮ้ยกำลัง
มาเลยดีกว่าน้องเอ้ยน้อง ไอ้แย่งซีนพระเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะแบบว่า survival ให้ดีๆนะครับ
โอ้โหแล้วคุณไปอยู่กันไหมเนี่ย ผมมีลูกซองผมไม่กลัวทั้งนั้นนะครับ
ลูกซองเลยเหรอ
ใช่ลูกซองครับเอาลูกกอกเอ้ยนั่นตัวสุดท้าย เออ
จบ
โอ้
โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นนั่นก่อนเดี๋ยวเจอบอสละบอสที่ผมให้คุณค่านะ
โอเคครับ
มันฆ่าง่ายมากเพราะมันเป็น
คุณ
beginner นะครับ
beginner มันบิ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นสิบเวฟนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาเล่นอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อ ใช่ ใช่เอ้ยแต่ผมอยากถามเลยนะครับฟิโล
ไม่ครับ
ไอ้ beginner นี่มันเหมือนคล้ายๆกับบิกินี่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับบิกินี่เนี่ยมันคือชุดว่ายน้ำ beginner คือแบบระดับที่แบบพวกกระจอกเล่นไง
เอา <laughs> อ๋อมึงด่ากูปะเนี่ย
ไม่รู้แล้วผมเป็นกระจอก
มึงด่ากูปะเนี่ย
คุณเล่นกับผมอย่างเงี้ย <laughs> ใครที่ฆ่าซอมบี้ได้แล้วดีใจ
มึงด่ากูปะเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปืนไม่ ปืน ปืนฟรีไง
ปืนใหม่ อ๋อใช้ไม่เป็นอ่ะเก็บไม่เป็นช่างมัน
ถามว่าชอบไหม
โอ้
ตอบเลยว่าโคตร
โคตรอะดิเอ้ยเอาละครับโอ้ ว่าแต่ทำไมเขาเปลี่ยนร้านเร็วจังวะ เชี่ยเลยเนี่ยตกใจ
มันคืออะไรครับเมื่อกี้
คุณอยากรู้ว่าล่ะ
เฮ้ยไม่บอกให้รีบหน่อยอ่ะเดี๋ยวเลย
รีบหน่อยขายปืนขายไม่เป็นว่ะเอาขายเป็นแล้ว
ขายตอนแรกขายไม่เป็นไม่ขายไปแล้ว
ปืนพกปืนพก ขายช็อตกันออกไปเราจะซื้ออย่างอื่นนะครับ
เดี๋ยว ใช้ duo dual shot ดีกว่าแล้วก็ shotgun ประมาณพัน
โอ้โห อย่างนี้เลยต้องแหลกเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นครับโอเค
เจ๋งว่ะปืนนี้ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็น
โอเคหมดแล้วหมดแล้วออกมาแล้วนี่ดู
อ่านี่คือบอสนะครับ
ฮะ
บอสบอสบอส
มันมีตัวเดียวผมกลัวอะไรครับ
เอ่อมันหายตัวได้นะก็ต้องควรระวังกันไว้ดีๆเนี่ยถ้าเกิด
บอสหายตัวได้ด้วย
ใช่มันมี skill แบบ
อ๋อ
เราต้องทำการมองให้ดีๆนู่นอยู่นู่น ใช่เปล่า
ไหนวะ ไหนวะ
มันต้องมันต้องตามใครสักคนเนอะ
นี่ดูปืนผมดิ เขาบอกว่าตามหัวห้องไม่ใช่ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
มาเลยว่าผมจะปกป้องคุณเอง
เฮ้ยมีบ้านอยู่เว้ยไปไปบ้านดีกว่า
เฮ้ย มีบ้านอยู่ เข้าได้ครับ
ไม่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 เราไปเข้าบ้านกันดีกว่า
นี่เข้าบ้าน
เดี๋ยวหาที่หาที่หลบภัยก่อน
ก่อน
หาที่หลบภัยก่อน
เราปิดประตูโอ้ยปิดประตู ปิดประตูครับปิดประตู
ปิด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 ยัง
ปิดแล้วปิดแล้วมันปิดหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองนี่มีใช่ไหม
คุณคิดว่าจะมีใครอ่ะ
ชั้นสองก็ไม่มีใคร เดี๋ยวลองไปดูชั้นสามเอ้ยไม่มีชั้นสามลอง
ว่าขึ้นชั้นสองอย่างดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่โหป้อมปราการชั้นดีอ่ะ
แล้วประตูนี้มันปิดไปตลอดเลยไงวะ
ย่าเพลงแม่งเร้าใจอุ้ย
เฮ้ย
ยิงมาจากไหนวะ
เร็วๆมาช่วยหน่อยเร็ว
มันอยู่ไหน
กำลังกำลังเชื่อมอยู่ หืมคลิปแม่งสั้นจะทำให้มันยาวให้ได้เลยนะ
ใช่ มันต้องทำให้ยาว ตกใจไหม
เฮ้ยปืนทองเหรอ
นี่อยู่ปืนทองนี่ครับ
อืม
นี่ไงดูดีเลย
ไม่ใส่ถุงยางใช่ไหม
จะได้เสพเลย
อืม
เมื่อกี้ผมโดนยิงข้างบนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อยู่ไหนวะเล็งให้ดีครับ
ปล่อยไปใช้ฟังมัน ผมยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
นู่นไงนู่นไง
ไหนไหนไหน
นู่นไปนู่นแล้ว
คุณยังคุณเห็นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไปไหนแล้ววะ
อย่างนี้แล้วก็สบายเลยครับบอสตัวเดียว
จริงๆก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับแต่เราไม่ให้มันคลิปมันยาวไง
โอ้ยบ้านมันมีติดพังวะ
เฮ้ยมีมีประตูมีสิทธิ์พัง
ประตูยังไม่พังครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะพังแล้ว
โอ้สบายมาเลยดีกว่าน้อง เฮ้ยผมเริ่มคิดว่าถ้าเราอยู่ในห้องแบบแคบๆเนี้ยมันบุกเข้ามาจะหนียังไงวะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยหนีเลยว่ะ มันไปไหนแล้วครับ
แอบแอบ
เป็นวอสต้องแอบด้วยเหรอ
ไม่จำเป็นครับ เอ้ยแล้วคลิปมาจากไหนวะ
มันอยู่ไหน อ่ะ เข้ามาเลยดีกว่า
เอ้ยออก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 คลิปมาเว้ย
ออกดีกว่า
มีคลิปด้วย เออไปตีคลิปได้ยังไงวะ
ตีคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
<laughs> ผมรู้สึก
ไหน
ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ไหนวะ
มั่นใจเลย
ไอ้ข้างหลังนี่ใช่เปล่าเนี่ย โอ้โห
ไหน โอ้ my god
เฮ้ยไม่ไง
หนึ่งตัว
โอ้ โอ้มันแกตเตอร์ลิงเหรอ แม่งเอ้ย
เออ คุณค่านี่ว่ะ ล้มเลย
อืม
เกือบตายไหมนะ โอเคจบแล้ว
เอา เยเด้
ปิดคลิปดิจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เออ
โอเคครับเจอผมได้ใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับเอ้ยไม่มี part หน้าเกมหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ